ปาดยาวไปพุ่น พุ่นแล้วพุ่นอย่างงอใหญ่แหนงใหญ่เลยจ้า ต้องหักเนอะถ้าบ่หักบ่ได้เด้อ <laughs> มันจะยาวล่ำเนาะ สวัสดีเจ้า อยู่กับแพรห้าบนาเจ้า วันนี้อยู่กับแพรในสวน นี่พี่น้องเฮ้ยไม่เห็นน้องมากเจ้า ป้าดแขนงงามๆเลยพี่น้อง ป้าดยาวไปพุ่นพุ่นแล้วพุ่นอย่างงอใหญ่แหนงใหญ่เลยเจ้า ไป เออมาหากัน มันเลย โอ้ยมันมันเลยแขนง แกงไอ้อย่างมาล้ำต่อแกงแขนงเจ้า มา โอ้ย จะมาได้ เออยาวมาก โอ้ยนอนนี่เด้อ สุดๆ ปอด โอ้ย กำลังออกนี่สามโนเจ้า หนอใหญ่มาก อืม ผ่านไปนี่คือห้วยเลยนะเจ้า ทางห้วยเลย สุด โกนี่ ต้องต้องหักเนอะถ้าบ่หักบ่ได้เด้อ <laughs> มันจะยาวล่ำเนาะ เอานี่นอนหนึ่งมาเห็นกิ๊ อุ้ย เยอะขนาด แพงก็ว่ามันน้อยนะเจ้าดูเพลินๆหลายเลยเนาะเนาะไปเดี๋ยวเราไปปอกเจ้า ไป เนาะเอามาปอกกันเจ้า โอ้ ปอกหน่อเนาะ
โอ้ได้นักไหนอื่นเลย
ก็ว่านะ นี่แพนตั้งใจจะต้มนะเจ้าเดี๋ยวแพนจะปอกก็จะต้มเอาไปกินกันน้ำพริกกะปิเจ้า แซ่บนี่ แหนงนิดหน่อย ต้มในฟองเอาไว้แกงเขาเนาะ เป็นแกงได้กินน้ำพริกเจ้าอุ้ยลายขาบเลย ปอก มามาปอกแขนงหน่อไม้ด้วยกันเจ้าใครอยู่ใกล้เด้อเดี๋ยวแทงปอกได้นะเจ้า เหมาะเหมาะ เล็บบ่มีเล็บ เรียบร้อยเลยเจ้านี่ ผลงานเนาะเฮาเนาะหนังปอกและเจ้านี่ก็แขนงเฮานะเจ้าถือว่าหลายนะเนาะถ้าแกงอันนี้ถ้าแกงหม้อนี่ก็คือหม้อใหญ่เลยนะเจ้านี่ เยอะเอาแล้วนะเจ้าเนาะสำหรับนอวันนี้นะเจ้าแพงก็ถ้าจะ บางส่วนแพงจะเอาต้มแล้วก็แกงนะเจ้าเนาะบางส่วนแพงจะเอาไว้ต้มไว้กินกับน้ำพริกตัวเจ้าเนาะนี่สองเมนูเลยเนาะสำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็คงต้องขอฝากคลิปไปเพียงแต่อีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า คะแนนแพงเริ่มออกแล้วพี่น้อง